สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เราก็ไปเที่ยวเมืองกรุงแบบชิลๆ กันหน่อย เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ เราก็ไปหาร้านอาหารกิน เอ้า ย่างมาก็มาเจออีหยังอีกเนี่ย โอ้ มา ย่างมาอีก เอ้า พ้อร้านอาหารแล้วจ้า วันนี้เราก็สั่งสเต็กนะคะ แต่เขาเอาสลัดมาให้เราก่อน เบิ่งหุ่นแหน่ กินสลัดกินจั่งใดกะบ่จ่อยดอก มีซุปพร้อม แล้วก็มีกาแฟ เป็นร้านที่เปิดใหม่นะคะ เราก็สั่งสเต็กเราก็มาแล้วค่ะ นี่เบิ่งแดงๆ ฉ่ำๆ โอ้ย เป็นตาแซ่บพุ้นนะ ใส่ซอสไป ใส่ไป กินบัดทีนี้ กินทันได้ ต้องใส่พริกไทยก่อน มันเฮ็ดจั่งใดวะ โอ้ มันฮ้อนเด้อ มันฮ้อนเด้อ อ้อ ฮ้อน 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 ฟู เป่า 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 โอ้ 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 แซ่บ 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 อ่ะ เข้าไป แซ่บ เบิ่งหน้านะ โอ้ กินข้าวอีก เนื้อแซ่บ แซ่บ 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 กินข้าวโพด โอ้ กินเนื้ออีก อ้าว กิน อ๋อ ฮ้อน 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 <laughs> กินข้าวอีก โอ้ อ่ะ กินผักอีก กินเข้าไป กิน กินน้ำซุปบัดนี้